สาวกแจ๊สห้ามพลาดเลยนะคะ วันนี้นัดมีมานำเสนอให้ได้ชมกันถึง 3 คันกันเลยทีเดียว ไมล์เริ่มต้นหลักหมื่นกิโลนะคะ ลูกค้าผ่อนเริ่มต้น 6,500 บางคันมีการปรับลดราคาจากหน้าป้ายให้ด้วยนะ สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ หรือว่าใครที่เป็นสาวกแจ๊สบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคา รับชมให้จบคลิปนะคะ ลูกค้ารับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะกลับมาพบกันอีกแล้วกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะนัดมีรถ Honda มานำเสนอให้ได้ชมกันถึง 3 คันเลยนะคะ เป็นตัว Honda Jazz นะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,500 บาทเท่านั้นเองนะคะ ใครที่สนใจหรือว่ามองหารถไว้ใช้งานอยู่ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลยนะ ออกได้ทุกอาชีพเอกสารไม่ยุ่งยาก แถมเรทดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยเริ่มต้นที่ 2.79%เท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะคะ จะเป็นรุ่นไหนสเปคไหนปีไหนบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะคะ มาเริ่มต้นกันที่คันแรกก่อนนะ สีดำคันแรกนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นตัว Honda Jazz 1.5S ปี 2019 นะคะ คันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะคะเลขไมล์อยู่แค่ 80,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ รถมือเดียวสภาพเดิมๆ สวยๆ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ราคาค่าตัวนะเพียง 379,000 บาทเท่านั้นเอง เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,500 บาทเท่านั้นเอง ลูกค้ารายได้ 2 เท่าของค่างวดเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลย 9กไก่จอจาน 8167 กรุงเทพมหานครนะคะ ใครสนใจรีบทักรีบโทร รีบติดต่อมาหานัดได้ตามเบอร์โทรหน้าจอได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะ มาดูรายละเอียดของรถคันนี้กันนะคะสำหรับคันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะคะ แต่ว่าได้ในส่วนของไมล์น้อยแล้วก็ราคาถูกนะคะ ตัวล้อนะคะเป็นล้อกระทะสเปคเดิมโรงงาน ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะคะ ลูกค้าโคมไฟเดิมจากโรงงานไม่มีรอยแตกรอยร้าว ไฟเลี้ยวเนี่ยจะติดอยู่ตรงแก้มข้างรถนะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เดิมทีคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 49,000 นะ แต่ทางบอสมีการปรับลดราคามาให้นะคะ ลูกค้าปรับลดมาให้แล้วเหลือ 389,000 นะ ไม่พอนะคะ บอสลดให้อีก 10,000 บาท เหลือเพียง 379,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 6,500 ได้กระจกเดิมแท้ทุกบานด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในของรถกันนะคะสำหรับสเปคของรถคันนี้นะคะ ภายในจะเป็นโทนสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย 3 ก้านเดิมๆ เครื่องเล่นเสียงเนี่ยเป็นแบบวิทยุ FM CD USB AUX เสียบได้แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วยนะคะ ตัวแอร์เป็นแอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ 4 ระดับนะคะ เป็นเบาะผ้านะคะ ระบายอากาศได้ดีนะคะ ลูกค้า โครงสร้างเดิม body เดิมทั้งคันนะคะ ใครที่อยากได้รถปีใหม่ไมล์น้อย คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ แต่ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นเนาะลูกค้า ถ้าใครอยากได้เป็นรถที่ตัวท็อปออปชั่นเยอะกว่า เดี๋ยวรอดูอีก 2 คันถัดไปนะคะลูกค้าอะสำหรับใครที่อยากได้รถนะคะ ไมล์น้อยผ่อนสบายคันนี้เลยนะแจ๊ส 1.5S ปี 19 ไมล์ 80,000 กิโลนะคะ ราคา 379,000 บาทนะคะ ลูกค้าฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 6,500 รายได้ 2 เท่าของค่างวดนะคะ เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะ ใครสนใจนะคะ แคปหน้าจอหรือว่าโทรมาแจ้งหมายเลขทะเบียนกับนัดได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะ 9กไก่จอจาน 8167 กรุงเทพมหานคร ใครสนใจคันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ มาดูคันถัดไปกันบ้างนะคะสำหรับคันตรงกลางคันที่ 2 คันนี้ได้เป็นรถสีเทาดำด้วยนะคะ สีสวยสีหายากนะคะสำหรับคันนี้นะเป็นตัว Honda Jazz 1.5V ปี 2018 นะคะคันนี้ 1.5V ปี 18 เลขไมล์อยู่ที่ 122,000 กิโลนะคะ ลูกค้าราคาค่าตัวอยู่ที่ 399,000 บาทนะ ราคาแพงขึ้นมาอีก 20,000 นะคะ จากคันแรกนะ คันนี้ก็เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 6,800 บาทเท่านั้นเองนะ ผ่อนต่างกันแค่หลักร้อยนะคะ ลูกค้าลองเปรียบเทียบดูเนาะว่าอยากได้คันไหนมากกว่ากันนะคะ ถ้าอยากได้ออปชันที่มากกว่าคันแรกก็คันนี้เลยนะ เพราะว่าเรทผ่อนต่างกันแค่หลักร้อยเท่านั้นนะคะ คันนี้ป้ายทะเบียน 7กไก่ดอเด็ก 1595 กรุงเทพมหานครนะคะ 1.5V นะ ปี 18 นะคะ 399,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน 6,700 อ่ะ ฟรีดาวน์ผ่อน 6,800 นะคะ ลูกค้าใครสนใจก็รีบติดต่อมาได้เลยนะ ได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไฟเลี้ยวติดให้ตรงแก้มข้างรถนะคะ คันนี้นะคะได้เป็นล้อแม็กเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ลูกค้า ได้เป็นล้อแม็กนะ แล้วก็กุญแจนะคะ เป็นกุญแจรีโมทนะคะ ปุ่ม Engine Start นะคะ ลูกค้านี่ สวยๆเลยกระจกเดิมทุกบานด้วยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวมาดูออปชั่นภายในกันนะคะคันนี้นะ ติดคิ้วกันศาสตร์มาให้ด้วยติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกเดิมทุกบานนะ ปุ่ม Engine Start นะคะกุญแจระบบ Smart Entry สามารถล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูเลยนะคะ มาดูออปชั่นภายในกันนะคะ ของรถคันนี้ที่ได้เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction แล้วด้วยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้เครื่องเล่นเสียงนะคะ จะเป็นสเปคเดียวกันเลยนะ แบบวิทยุ FM CD USB AUX ได้นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้ ได้เป็นปุ่ม Engine Start เพิ่มขึ้นมานะคะสำหรับคันนี้ได้ปุ่ม Engine Start Air Analog หมุนมือปรับได้ 4 ระดับนะคะ ตัวเบาะเป็นเบาะผ้าสเปคเหมือนกันนะคะ ลูกค้าเพิ่มมาแค่ 2 อย่างเท่านั้นนะคะ ก็คือปุ่ม Engine Start แล้วก็พวงมาลัย multifunction นะคะ ลูกค้าผ่อน 6,800 นะคันนี้ผ่อน 6,800 นะคะ ลูกค้ารายได้ 2 เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ บอดี้กว้างๆนะคะ Honda Jazz เนี่ยบอดี้กว้างนะแล้วก็อย่างหนึ่งที่ชอบเลยนะคะของรถ Honda Jazz ก็คือเบาะด้านหลังเนี่ยเวลาพับมันจะเป็นระนาบเดียวกันนะคะ อันนี้คืออย่างหนึ่งที่ชอบมากๆนะคะ เพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระวางสัมภาระได้เยอะเลยนะ เพราะว่ารถ Honda เวลาพับเบาะระหว่างเบาะนะคะ กับตัวห้องเก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นระนาบเดียวกันนะนี่ลองพับให้ดูนะคะนี่คันนี้นะมีถาดท้ายมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ได้เซ็นเซอร์กันชนด้านหลังอีก 2 จุดนะคะ ลูกค้าคันนี้ติดเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังมาเพิ่มให้อีก 2 จุดนะ ใครสนใจบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ ลูกค้าติดต่อหาณัฐได้ตามเบอร์โทรหน้าจอ หรือว่าเบอร์ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะ คันนี้ได้เป็นสีเทาดำสีหายากด้วยนะคะ ลูกค้าเป็นตัวแจ๊ส 1.5V ปี 18 นะคะ ไมล์อยู่ที่ 112,000 โลนะ ราคาค่าตัวนะคะ 399,000 บาทนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 6,800 เท่านั้นนะคะ เรทผ่อนต่างกันแค่หลักร้อยนะคะ ลูกค้า แต่ว่าคันนี้จะเป็นปีต่ำกว่า 1 ปีเนาะ เป็นปี 2018 นะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ มาคันสุดท้ายกันบ้างนะคะสำหรับคันสุดท้าย คันนี้นะคะ เป็นตัว Honda Jazz 1.5V ปี 2019 นะคะ คันนี้ปี 2019 นะคะ ลูกค้าเลขไมล์อยู่ที่ 116,000 โล ราคาค่าตัวอยู่ที่ 410,000 บาทนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 7,000 นะคะ ผ่อน 7,000 นิดๆนะลูกค้า ใครอยากได้รถปีใหม่ออปชั่นเยอะกว่าคันแรกนะคะ ก็คันนี้เลยนะ เพราะว่า 3 คันนี้ต่างกันแค่หลักร้อยเท่านั้นนะคะ ในเรทของการผ่อนนะ คันนี้ป้ายทะเบียนนี้เลย 9กไก่ชกเช5735 กรุงเทพมหานครนะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ ลูกค้ามีไฟตัดหมอกติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว เป็นล้อแม็กเดิมโรงงาน ไฟเลี้ยวติดตรงแก้มข้างรถนะคะ 410,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นที่ 7,000 เริ่มต้นนะคะ ลูกค้าเริ่มต้นที่ 7,000 เท่านั้นนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยรายได้ 2 เท่าของค่างวด เป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้กระจกเดิมทุกบานเช่นกันนะคะ ลูกค้าแล้วก็ได้เป็นปุ่ม Engine Start เหมือนกันเลยนะคะ เหมือนกับคันกลางคันสีเทาดำเลยนะกุญแจรีโมทระบบ Smart Entry นะคะ สามารถล็อกรถปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูนะคะ ตรงฝั่งคนขับมีตัวรับสัญญาณมาให้นะ ส่วนภายในนะคะเป็นภายในสีดำคันนี้ที่ได้เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นในส่วนของเบาะนะคะ ได้เป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตัวแอร์เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้นะคะ ปุ่ม Engine Start เครื่องเล่นเสียงก็เป็นแบบวิทยุ FM CD USB นะคะ ลูกค้า ใครอยากได้ Honda Jazz ที่เป็นเบาะหนังดูแลทำความสะอาดง่ายๆ คันนี้นะคะ ปี 19 แนะนำเลยนะ เป็นตัว 1.5V นะคะ ลูกค้า สภาพสวยนะ การันตีโครงสร้างทุกคันเลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสี หรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้าการันตีโครงสร้างให้เลยนะ ใครที่สนใจหรือว่ามองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ ลูกค้าแนะนำเลยนะ Honda Jazz นะคะ ในสต็อกมีให้เลือกแค่ 3 คันนี้เท่านั้นนะคะ ลูกค้ามีให้เลือกแค่ 3 คันนี้นะลูกค้าใครที่สนใจคันไหนก็รีบทักรีบโทรรีบติดต่อมาหานัดได้นะคะสำหรับเครื่องยนต์ของ Honda เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะคะลูกค้าเครื่องยนต์ iVTEC เครื่องยนต์เบนซินเนาะขนาด 4 สูบนะคะลูกค้า 1,500 ซีซีนะคะ ใครที่สนใจคันไหนห้ามพลาดติดต่อมาหานัดโดยตรงได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาย้ำสเปคกันอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับคันแรกนะ คันแรกทะเบียน 9กไก่จอจาน 8167 กรุงเทพมหานคร คันนี้จะเป็นตัวแจ๊ส 1.5S ปี 19 นะคะ ตัวเริ่มต้นไมล์ 80,000 กิโล ราคา 379,000 บาท คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 6,500 นะคะ แล้วก็คันที่ 2 นะคะ สีเทาดำ คันนี้เป็นตัวแจ๊ส 1.5V ปี 18 นะคะ ไมล์ 122,000 โล ได้เป็นสีเทาดำสีหายากนะคะ ราคา 399,000 บาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน 6,800 คันนี้ที่ได้เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นในส่วนของปุ่ม Engine Start แล้วก็พวงมาลัย multifunction นะคะ ส่วนคันสุดท้ายนะคะ คันนี้เป็นตัว Honda Jazz 1.5V ปี 2019 นะคะ ได้ปีใหม่เพิ่มเข้ามานะ คันนี้ที่ได้เพิ่มมาจากคันกลางก็คือในส่วนของเบาะหนังนะคะ ลูกค้า ราคา 410,000 บาทนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อน 7,000 นะ ลูกค้าถูกใจสนใจคันไหนก็ทักก็โทรมาหานัดได้เลยนะคะ เบอร์โทรตามหน้าจอนะ 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลย ช่วยทุกคันดันทุกเคสแน่นอนนะคะสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัด เรามีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลยนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากออกได้ทุกอาชีพนะคะ ต่างจังหวัดไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่เลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดแนะนำเลยนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิม คัดคุณภาพคัดเกรด A ให้เลยนะคะ ลูกค้าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นัดด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันนัดต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ